บทเรียนที่ห้าของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน ลุยหาชัยชนะจากความเสี่ยง หลังเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนตั้งนิติบุคคลในเกาหลีใต้ เขาบินกลับมาจากเกาหลีบ่อยครั้ง โชคดีที่ทุกครั้งเขาจะติดต่อผม ทำให้เราได้พบเจอกันเรื่อยๆ บางทีเราจะไปดื่มเหล้ามักกอลี่ ที่ร้านอาหารเกาหลีโบราณย่านแขวงอินซา บางทีก็ไปเดินเล่น แถวป้อมปราการเก่าแห่งจูซาน ทุกครั้งเขาจะเล่าเรื่องราวในชีวิตตน ซึ่งผมจะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนให้แก่คุณนับจากนี้ไป พ่อของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนเป็นช่างไม้ เดินทางรับงานทั่วประเทศ เมื่อมีฝีมือก้าวหน้าสร้างบ้านเป็น จึงเริ่มสร้างบ้านขาย บ้านไหนขายไม่ออกก็จะใช้อาศัยอยู่เป็นปีๆ จนกว่าจะมีคนมาขอซื้อ เวลาพ่อสร้างบ้าน เขาจะคอยจัดเตรียมเครื่องมือให้ บางครั้งช่วยตอกตะปู กระทั่งซึมซับวิธีสร้างบ้านจากพ่อโดยปริยาย ทักษะนี้ยังทำให้เขาเป็นผู้รับผิดชอบงานสร้างค่ายพัก หรือซ่อมแซมอาคารสมัยเกณฑ์ทหารด้วย แต่เดิมเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนนั้นอยากเป็นพ่อครัว แต่พอใช้ชีวิตในสังคมจริงๆถึงรู้ว่าการหางานพ่อครัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เขาเลยติดสอยห้อยตามพ่อไปทำงานก่อสร้าง ไม่นานนักก็ได้เป็นถึงเจ้าของกิจการรับเหมา เขาตั้งบริษัทอยู่ที่เมืองซูวอนจังหวัดคยองกี และเริ่มสร้างบ้านขาย ใช้อิฐสีแดงโอบล้อมตัวบ้าน ทำหลังคาสีเขียว เรียกว่าสร้างได้ดีพอสมควร พอติดหน้าต่างบานเลื่อนที่สมัยนั้นยังไม่ค่อยมีคนใช้ กับนำไม้ซุงนำเข้ามาแต่งห้องรับแขก ผู้คนเห็นเข้าก็ว่าเหมือนบ้านคนรวย กระแสตอบรับเลยดี พลอยให้บ้านขายคล่องไปด้วย ลงทุน สิบ ล้านวอน อย่างน้อยจะขายออก ยี่สิบ ล้านวอนเสมอ เป็นธุรกิจที่ทำกำไรเท่าตัว รายรับดีมากๆ ขณะที่เขากำลังทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ วันหนึ่ง เพื่อนของพ่อนั่งรถยนต์ส่วนตัวสุดหรูสีดำมาขอพบ แนะนำเขาว่าการสร้างห้องแถวหลายชั้นจะทำเงินได้เยอะกว่า ตอนนี้เป็นยุคของห้องแถวแล้ว ทั้งชี้ว่าเขาสร้างห้องแถวหลายชั้นขายแทนสร้างบ้านเดี่ยว ทั้งชี้ว่าเขาควรสร้างห้องแถวหลายชั้นขายแทนสร้างบ้านเดี่ยว สมมุติสร้างห้องแถวสี่ชั้น แต่ละชั้นซอยขายให้ได้อยู่สองครอบครัว ก็เท่ากับขายได้ทั้งหมดแปดครอบครัว พื้นที่สร้างเท่ากันกับบ้านเดี่ยวหลังเดียว แต่ขายได้ในราคาสูงกว่าแปดเท่า ไม่ต้องอธิบายเรื่องกำไรให้เมื่อย ฟังแล้ว เขาจึงเปลี่ยนใบอนุญาตจากการสร้างบ้านเดี่ยวที่ทำมาตลอด หันมาจับธุรกิจห้องแถวหลายชั้นแทน ซูวอนเป็นทำเลเหมาะเหม็งแก่การสร้างที่พัก ไม่ด้อยกว่าย่านอันยังแม้แต่น้อย คนต่างจังหวัดที่เข้ามาหางานทำในกรุงโซลมักใจไม่กล้าพอจะซื้อบ้านราคาแพงๆอยู่ พวกเขาจึงนิยมอาศัยตามชานเมืองออกมาหน่อย คือย่านซองนัม อันยัง กวางยอง และซูวอน โดยเฉพาะเงื่อนไขว่าใกล้สถานีรถไฟฟ้า ยิ่งทำให้คนชอบทำเลตรงซูวอน พอสร้างห้องแถวเสร็จสักชุดแขวนป้ายประกาศขายใหญ่ๆหน่อยประเดี๋ยวก็ขายออกสมัยนี้เป็นยุคอพาร์ตเมนต์แต่สมัยนั้นหายากมากที่คนจะไปหาบ้านอยู่แถวกังนัมหรือเกาะยออุย ผู้คนที่เคยอยู่แต่บ้านเดี่ยวมานานต้องคอยเติมถ่านหินลงเครื่องทำความร้อนเองพอมาเจอเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งบอยเลอร์ทำงานด้วยน้ำมันส้วมชักโครกแถมยังมีอ่างล้างจานสแตนเลสงานที่เหลือของฉันก็มีแค่รอเวลานัดทำสัญญาเท่านั้นล่ะ หลังประสบความสำเร็จกับการแบ่งขายห้องแถวสองชุดเขาตัดสินใจจะไปสร้างหมู่บ้านห้องแถวขนาดยักษ์ใจกลางเมืองแดจอนกับเพื่อนของพ่อ สร้างห้องแถวเป็นแปดชุดอาศัยอยู่ได้ทั้งหมดสี่สิบแปดครอบครัวเรียกว่าเป็นโครงสร้างที่พักอาศัยขนาดใหญ่มากเมื่อเงินสดขาดมือช่วงแรกเขาเอาที่ดินไปค้ำประกันยืมเงินจากคนรู้จักธนาคารมีก็จริงแต่สมัยนั้นธนาคารยังไม่ใช่แหล่งกู้ยืมเงินเป็นเพียงแหล่งออมทรัพย์ส่วนบุคคลหรือของธุรกิจมากกว่าช่วงอาคารใกล้สร้างเสร็จเพราะต้องจ่ายค่าวัตถุดิบก่อสร้างกับค่าแรงที่ผัดไว้เขาจึงขายบ้านที่อาศัยอยู่หยิบยืมเงินจากคนรู้จักเพิ่มโดยสัญญาว่าจะให้ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบสี่ต่อปีพ่อและเพื่อนๆของเขาเองก็ต่างช่วยกันหยิบยืมเงินมาโปะรวมให้เช่นกันเมื่อห้องแถวสร้างเสร็จถึงเวลาแขวนป้ายประกาศแบ่งขายแม้จะติดหนี้มากมายแต่หากขายออกสักครึ่งก็พอล้างหนี้ได้แล้วเขาวางแผนไว้ว่าหากขายที่นี่หมดจะไปสร้างบริษัทในกรุงโซล ทว่าปัญหากลับเริ่มต้นนับจากตอนนี้ วันหนึ่งชาวบ้านข้างเคียงที่เคยจับตามองดูเราเงียบๆก็ถือหมายศาลเข้ามาหา ปกติพื้นที่ก่อสร้างมักส่งเสียงดังหนวกหูทำฝุ่นฟุ้งกระจายใครมีบ้านอยู่ใกล้จะพยายามขัดขวางทุกวิถีทางให้ก่อสร้างต่อไม่ได้แต่ที่ผ่านมาชาวบ้านกลุ่มนี้กลับนิ่งเฉยจนน่าแปลกพอได้คุยกันพวกเขาบอกว่าโครงการนี้วัดพื้นที่ผิดสร้างอาคารรุกล้ำที่ดินของเขาพวกเราไม่เชื่อแต่พอลองวัดที่ดินใหม่อีกทีถึงรู้ว่าเป็นเรื่องจริงพวกเขารู้อยู่ก่อนแล้วแต่เงียบไว้เรามาเล่นงานทีหลัง ลุกล้ำไปเยอะแค่ไหนล่ะครับ ห้องแถวแปดชุดล้ำมันทั้งแปดชุดเลยด้านซ้ายของห้องแถวทั้งหมดล้ำที่พวกเขาเพราะที่เราสร้างมันเป็นอาคารเรียงเส้นตรงถ้าด้านหน้าล้ำที่ดินคนอื่นก็เท่ากับด้านหลังล้ำด้วยกลายเป็นว่าฉันสร้างบ้านทับที่ดินชาวบ้านไปตั้งแปดสิบกว่าตารางวา แล้วเจ้าของที่ดินว่ายังไงบ้างครับให้จ่ายเงินหรือเปล่า เขาสั่งให้ทุบทำลายห้องแถวทั้งหมดที่ล้ำเขตทันทีตามร่างประมวลข้อบังคับอาคารระบุว่าถ้าสร้างบ้านลุกล้ำที่ดินผู้อื่นต้องจ่ายเงินเท่าที่ดินที่ลุกล้ำไปหรือรื้อถอนอาคารส่วนนั้นแต่ไม่ว่าฉันจะเสนอราคาที่ดินให้มากแค่ไหนพวกเขาก็ยืนกรานจะให้ทุบทิ้งท่าเดียว บ้านของเจ้าของที่ดินที่ถูกลุกล้ำเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พอมีห้องแถวหลายชั้นมาสร้างไกลๆเขาย่อมไม่ชอบใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไหนจะบังทั้งแสงแดดบังทั้งทัศนียภาพแถมคนในตึกแถวยังมองทะลุเข้าถึงในบ้านตัวเองได้จะให้นิยมชมชอบโครงการนี้คงไม่มีทาง บางทีพวกเขาคงดีใจตอนรู้ว่าตึกแถวสร้างทับที่ตัวเอง สุดท้ายเขาต้องขายตึกแถวแก่เจ้าของที่ดิน เพราะลำพังค่ารื้อถอนก็มากโขจึงต้องยอมขาย ก้มหน้ารับผลขาดทุนย่อยยับ ด้วยราคาที่เจ้าของที่เสนอให้หลังเหตุการณ์นี้ พ่อของเขาตรอมใจดื่มหนักเป็นปีๆจนเสียชีวิต ส่วนเพื่อนของพ่อก็หายจ้อยติดต่อไม่ได้อีก เหลือเขาแบกรับหนี้สินก้อนโตเพียงคนเดียว เรื่องวัดที่ดินบริษัทช่างรังวัดต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบไม่ใช่หรอครับ ฉันก็ไปหากะจะถามให้รู้แน่ แต่ปรากฏว่าปิดกิจการนี้ไปก่อน พอไปหาข้าราชการที่ทำการเขต คนที่ออกใบอนุญาตก่อสร้างให้ ขนาดขู่ก่อนแล้วว่าฉันจะยื่นฟ้อง เจ้านั่นก็ยังไม่สะทกสะท้านสักนิด ข้าราชการยุคนี้กลัวคำร้องเรียนของประชาชนกับอะไรดี แต่ยุคนั้นนะนะ ข้าราชการถือเป็นซุปเปอร์จอมเอาเปรียบเชียวละ เราจัดการอะไรพวกเขาไม่ได้เลย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นช่วงลูกคนรองของเขาอายุเข้าสามขวบ ตอนที่ครอบครัวควรจะมีความสุข เขาและครอบครัวจึงต้องย้ายไปอยู่ในหมู่บ้านสลัม แขวงคายังกรุงโซล ละแวกนั้นมีงานก่อสร้างเยอะ เขาจึงกลับไปทำงานช่างไม้อีกครั้ง สร้างบ้านอยู่ในหมู่บ้านสลัม ไม่ออกไปไหนไกล เพราะสถานที่ให้ซุกหัวนอนสำหรับคนหนี้ท่วมหัว นอกจากที่แบบนั้นแล้วก็ไม่มีที่อื่น ภรรยากับลูกๆของเขาไม่เคยปรับตัวกับบ้านใหม่ได้ จะเข้าห้องน้ำหรือดื่มน้ำก็ต้องอาศัยของสาธารณะที่อยู่ไกล ช่วงค่ำๆ แถวบ้านจะเจียวจ้าวด้วยเสียงคนทะเลาะกัน เสียงเด็กร้องไห้จ้า ถ้าเอาของอะไรก็ไปแถวนั้น รับรองวันเดียวไม่พ้นโจรขึ้นบ้าน ภรรยาเขาทำงานในร้านอาหารใกล้บ้าน ส่วนลูกๆต้องอยู่อาศัยกันเอง วันหนึ่งภรรยาออกปากว่าเขาน่าจะเลิกทำงานรับเหมา แล้วลองเรียนทำอาหารไปทำงานในครัว เธอแนะนำอย่างกระตือรือร้น ว่าน่าจะหาเงินได้มากกว่าตอนนี้ สามสี่ เท่า พ่อครัวคืออาชีพในฝันของฉันสมัยหนุ่มๆ แต่เริ่มตอนนี้ก็ยังดูไม่สาย ภรรยาฉันเลยหางานให้ฉันไปเป็นผู้ช่วยพ่อครัวในร้านอาหารเครือเดียวกับที่เธอทำงาน ตอนเรียนทำอาหาร ฉันถูกหัวหน้าพ่อครัวตีสน่วม แค่พูดสอนก็รู้เรื่องแล้ว แต่แกสอนไปตีไปเสมอ โชคดีที่พอผ่านไปสองปี หัวหน้าพ่อครัวลาออก ฉันกลายเป็นพ่อครัวเต็มตัว พอผ่านครบสามปี ฉันเซ้งกิจการร้านอาหารมา เพราะจู่ๆเจ้าของร้านก็เลิกทำ ถึงตกยากอยู่ในย่านสลัม แต่เซ้งร้านอาหารได้แบบนี้แสดงว่าคุณเก็บเงินได้เยอะเลยนะสิครับ ใช่ซะที่ไหนล่ะ ยืมเข้ามาทั้งนั้น คงเพราะที่ผ่านมาฉันไม่เคยเบี้ยวส่งดอกเงินกู้เลยสักครั้ง พอบากหน้าไปบอกว่าอยากเปิดร้านอาหาร เจ้าหนี้เลยเต็มอกเต็มใจให้กู้อีก อวยพรด้วยว่าให้ประสบความสำเร็จไวๆจะได้มีเงินคืนเขา ผ่านไปไม่กี่เดือน อดีตเจ้าของร้านที่ปล่อยเซ้งให้เขากลับมาเปิดร้านอาหารที่ใหญ่กว่า สะอาดสะอ้านกว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม ซ้ำยังได้หัวหน้าพ่อครัวที่เคยสอนเขาทำอาหารไปช่วยงานอีก ร้านคู่แข่งจ้างพนักงานล้างรถไว้คอยบริการล้างรถแก่ลูกค้าที่มากินข้าว เล่นเอาคนขับแท็กซี่แน่นขนาดร้านตลอดวัน เขาทำได้แค่ยืนเหม่อมองกิจการรุ่งเรืองของคนอื่น ไม่ถึงหนึ่งปีดี ร้านของเขาก็ต้องปิดกิจการลง หลังจากนั้นเขาทำงานระยะสั้นๆในร้านขายเหล้าและร้านอาหารแก่พวกกรรมกรที่มาทำงานก่อสร้างตึกผิดกฎหมายละแวกใกล้เคียงช่วงแรกกิจการไปได้ดีแต่ต่อมาพวกข้าราชการที่เคยถูกเขาร้องเรียนก็มารื้อทำลายร้านเสียไม่มีชิ้นดีเขาถูกเจ้าของร้านเตะต่อยและขู่ว่าอย่ามาเสนอหน้าใกล้ๆอีก เขากลับไปทำงานช่างไม้อีกครั้งรายได้ลดลงเงินที่หาได้ส่วนใหญ่ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ที่มากขึ้นมากขึ้นทุกทียิ่งบีบคั้นเขาไม่ให้อาจหนีออกไปจากย่านสลัม ฉันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องจ่ายดอกคืนตรงเป๊ะเป็นบ้าเป็นหลังขนาดนั้นทั้งที่จะหนีหน้าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แบบคนอื่นเสียเลยก็ได้ แต่แล้วฟ้ากลับผ่าเขากลางวันแสกๆเมื่อกรุงโซลประกาศนโยบายล่าสุดเรื่องกำหนดการพัฒนาแหล่งเสื่อมโทรมแขวงคายังจะเปลี่ยนย่านสลัมให้เป็นที่ก่อสร้างโครงการเคหะ ครอบครัวของเขาจึงถูกไล่ที่หลังเก็บข้าวของติดตัวไม่กี่อย่างพวกเขาย้ายมาอยู่ย่านสลัมริมคลองอันยังด้วยความที่สภาพแวดล้อมคล้ายคลึงกับแขวงคายังครอบครัวของเขาจึงปรับตัวได้ไม่ยาก หน้าร้อนปีนั้นที่ดินริมคลองอันยังย่านกวางมยองถูกน้ำท่วมนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีบ้านว่างหลายหลังในย่านสลัมเพราะผู้คนต่างกันอพยพหนีเหตุอุทกภัยในปีก่อนหน้าคนที่เดือดร้อนจากภัยพิบัติและยังอาศัยอยู่ล้วนมีชีวิตลำเค็ญจนเข้าขั้นวิกฤต เมื่อเกิดน้ำท่วมครั้งที่สองลูกคนเล็กของเขาได้รับบาดเจ็บทำให้ครอบครัวทนอยู่ต่อไม่ไหวและต้องย้ายออกมาภรรยาไปอาศัยอยู่ที่ร้านอาหารส่วนลูกๆส่งไปอยู่กับป้าที่ซองนำสมาชิกในครอบครัวนานๆจะได้พบกันทีเวลาไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านขายซี่โครงหมูย่านตรงถนนซงโนสอง ทำไมต้องไปร้านบนถนนซงโนสองด้วยล่ะครับ มันเป็นร้านของหัวหน้าพ่อครัวที่เคยสอนฉันทำอาหารตอนใกล้เปิดร้านแกมาหาฉันขอโทษขอโพยซะยกใหญ่ว่าเป็นเพราะแกร้านฉันถึงเจ๊ง ตอนแกสอนฉันทำอาหารชอบตีไปสอนไปฉันเลยนึกว่าแกเป็นคนดุแต่แท้จริงแล้วแกเป็นคนจิตใจดีมากเลยทีเดียว ตอนเปิดร้านหัวหน้าพ่อครัวชวนเขากับครอบครัวมาเลี้ยงให้ดื่มกินเต็มที่ไม่มีร้านอาหารไหนให้เขาจ่ายเงินน้อยแต่กินจนอิ่มท้องได้เท่าที่นี่เขากับครอบครัวจึงนัดกินข้าวที่ร้านนี้เสมอ หัวหน้าพ่อครัวเก็บเงินซื้อตึกนั้นได้ฉันก็ขอซื้อต่อแน่นอนว่าฉันจ่ายตอบแทนแกงามเชียวละ หลังจากการนัดพบครอบครัวในโอกาสลูกชายคนโตขึ้นชั้นม.ต้นและเกิดเหตุวุ่นวายที่เขาคิดฆ่าตัวตายครั้งนั้นเขาก็ตัดสินใจใหม่อีกครั้ง สมัยนั้นนอกจากเล่นหุ้นไม่มีวิธีไหนให้คนสิ้นไร้ไม้ตอกอย่างฉันจะมีเงินก้อนโตดังนั้นฉันจึงฝากทุกสิ่งไว้กับหุ้น เขาปรารถนาและพยายามเหลือเกินที่จะเปลี่ยนชีวิตของตนณตอนนั้นแต่ไม่ว่าจะมุ่งหน้าไปทางไหนกลับปะทะแต่อุปสรรคมีแต่ตกต่ำลงเรื่อยๆสุดท้ายก็เลือกเส้นทางการลงทุนหุ้นด้วยใจหวังว่าจะทำเงินเยอะๆแบบคนอื่นได้บ้าง อยากเปลี่ยนชีวิตจำเป็นต้องใช้ใจกล้าที่เกิดจากเรื่องสุ่มเสี่ยง การลุยงานที่ไปได้สวยนั้นไม่เรียกว่ากล้าหาญ เพราะใครๆก็ทำกัน ลองลุยงานที่เสี่ยง เดิมพันโดยชัยชนะ และอึดรับให้ถึงที่สุดสิ แล้วนับตั้งแต่นั้นชีวิตจะเปลี่ยนไป จบบทเรียนที่ห้าของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน พอฟังบทนี้จบคงเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมว่าทำไมครอบครัวของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน ถึงจำเป็นต้องแยกกันอยู่ในช่วงหนึ่ง และชีวิตของเขาผ่านช่วงยากลำบากขนาดสาหัสสากรรจ์มาขนาดไหน ผมหวังว่าเนื้อหาในบทนี้น่าจะให้กำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังชีวิตกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับ